โอเคครับ วันนี้อยู่กับเกม One Punch Man ครับ วันนี้จะมาขาย ID SV ที่ 115 นะครับผมเมื่อวานผมก็อัดแล้วนะ แต่พอลงคลิปมันไม่มีเสียงนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงนะครับ ก็มาอัดใหม่นี้นะครับผม โอเค เริ่มที่พลังนะครับ พลัง2,600,000เลเวล 85 อันดับรันประลอง 224 ครับ อันดับพลัง 691 ผ่านด่าน 478 ตัวละครสุดแกร่ง 678 กิลอันดับ 9 ครับ ตัวละครระดับ SSR ราชาทะเลลึก หมาเฝ้าบ้านแมนหรือ Watch Dog Man นะครับ โซนิก พลิพลิซันเนอร์ ราชาใต้ดิน ดาร์กชาย แทงท็อปมาสเตอร์ คาบุโตะ เด็ก วัคซีนแมนครับ ตัวละคร SR 10 ตัวเลยนะครับ มีตัวตัวดำอย่างหมาเฝ้าบ้านแมนที่แบบเท่แล้วก็เกรียนนะครับ ของดองนะครับ ก็ไม่ได้ดองอะไรนะครับเนี่ย ไม่ใช่ดองอะไรเลย โอเค เดี๋ยวไปดูของกันเลยนะครับ เริ่มที่ราชาทะเลลึกนะครับ ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตาเฉพาะ 5 ดาวเลยนะครับ เป็นเซต HP นะครับ
これで吹雪組の名がまた上がるわ。
ต่อไปเป็น ทัดเอ้ย ฟุบุกินะครับผม เป็นเซตอัศวินนะครับ โจมตีหมดครับ มีความเร็ว 1 ชิ้นนะ ไอเทมเฉพาะ 3 ดาว ตาเฉพาะ 3 ดาว
僕は自分の惑さえ守れればいい。
หมาเฝ้าบ้านแมนนะครับ ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตาเฉพาะ 2 ดาว เป็นเซต HP นะครับ ใส่ป่าเถื่อนไป ด้วงนะครับ เป็น HP นะครับ ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตาเฉพาะ 2 ดาวครับ ต่อไปราชาใต้ดินนะครับ ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตาเฉพาะ 1 ดาวครับ เป็นเซตสูตรนะครับแต่ที่จริงน่าจะสลับกับด้วงนะ แต่ว่าก็เป็นโจมตีหมดเลยนะครับ ไม่มีสูตรแบบ HP
何それ、くだらないな。
เด็กเป็น HP นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ มีหน้ากากหวานเซตป่าเถื่อนอาวุธ 3 ดาวไว้ตีบอส
自分たちに獣王はあなたの意見は
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ
この俺にでかい態度さ。
เดี๋ยวไปดวลกับเพื่อนในกิลเลย เริ่มที่พลังต่ำกว่าเราก่อนนะครับ โอเค 1.9 ล้านแล้วกันนะ เราพลัง2.6 ล้านนะครับ ก็พลังห่างกันเยอะอยู่ ก็น่าจะชนะแบบสบายๆเลยนะ หมาเฝ้าบ้านแมนแฟตทะลวงไปก่อนเลยครับ ใบพลังงานเข้าไป 2 จุดนะครับผม ทำให้เขาตีธรรมดามา อ๋อติด critical เขาได้ skill มาครับ ถ้าเมื่อกี้ไม่ติดนะ คือแบบใบยาวๆเลย พายุหิมะนรกครับ ฟุบุกิ ตอนนี้เหลือแค่ 3 ตัวเท่านั้น ไปแล้วครับผม หมัดตัวทะเลลึกครับ ตุ๊บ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  เหลือแค่ 2 ตัวเท่านั้นครับ หมัดฮุกอาชูล่าครับผมด้วงของเรา เขาเหลือแค่อะตอมิกตัวเดียวเท่านั้น ราชาใต้ดินไปต่อครับ ราชาใต้ดินพิโรธ ก็ชนะไปได้แบบชิวๆ ต่อไปขอพลังที่แบบใกล้เคียงแล้วกันนะครับ 2,600,000เลยนะ เป็นทัตสึมากินะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ เป็นตัว meta ด้วยนะครับ แต่ว่าหมาเราก็ตัวไม่พลังงานนะ โอเคสวยครับผม ทัดมาไหม ทัดได้แค่ตีธรรมดามานะครับ เพราะว่าหมาเฝ้าบ้านแมนเราเกรียนจริงๆไปใบ้พลังงานของเขานะ ตอนนี้ก็หน้ากากหวานเกือบตายแล้วครับ หัวหมาทะเลลึกครับ ขอเจ็บๆครับ หายไปครึ่งหลอดแล้วนะครับ มาทุกอชูล่าไปครับด้วง ไม่ย่อท้อหรือเปล่าอ่ะยังไม่ได้ไม่ย่อท้อนะครับตีธรรมดามาครับสำหรับบอลทองราชาใต้ดินตีไปตอนนี้ไม่ย่อท้อแล้วนะครับสำหรับดาร์คชัย รัวแขนอลหม่านไปครับเด็กของเราตันไปได้น่าจะตายเลยอ๋อไม่ตายนะครับคิดว่าจะตายไปเลย โดนสะท้อนไปนะ โดนสะท้อนไปอีกนะ หายไปแล้วครับผม หมาฟ้าบ้านแมนรอบที่2ครับอันตีไปครับ ทัตสึมากิไม่ได้ทำ skill อะไรเลยครับผมเจอหมาเฝ้าบ้านแมนใบปันหายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วฟุบุกิ ulti เก็บไปชนะไปได้แบบชิวๆ ต่อไปก็ขอพลังที่เยอะกว่าเรานะครับ2,700,000นะ โบลอสนะครับผม เตะมาทีนี่หมาเฝ้าบ้านแมนเราจะแบบหายไปไม่ย่อท้อเลยหรือเปล่า เฮ้ย หายไปเลยไม่ใช่หมานะ <laughs> คือโบลอสของเขาหมาเฝ้าบ้านแมนเราแรงจริงๆนะ จีนอส7ดาวเลยนะครับผม โอเคจีนอสกับหน้ากากหวาน7ดาวเลยนะก็อึดใช้ได้นะครับพายุหิมะนรกไปครับฟุบุกิ อึดใช้ได้แต่เจอฟุบุกิไปหายครับหมัดรัวทะเลลึกไปครับ รัวหมัดทะเลลึก มาทุกอชูล่าไปครับจะเก็บไปเลยหรือเปล่าอะตอมิก โอเคทีธรรมดาไปครับผม เข้าสู่รอบที่2ครับหมาเฝ้าบ้านแมนอันติไปจะเก็บไปเลยหรือเปล่า โอเคชนะไปได้แบบชิวๆครับหมาเฝ้าบ้านแมนทำ damage ไปเกือบ 50% เลย ต่อไปไปตีบอสนะครับผม ตีเกริวนะครับขอเป็นเซตนี้นะครับในการตีบอสนะ อ่ะไปกันเลยครับ ตัวที่ผมจะให้ skill มีหมาเฝ้าบ้านแมนกับหน้ากากหวานนะครับ แต่ถ้าเอาจริงๆหมาเฝ้าบ้านแมนตีธรรมดาไปก็ได้นะ หน้ากากหวานทำ damage ไป14ล้านนะครับนี่ ติดกระหน่ำแล้วครับน่าจะทำ damage ได้โคตรเยอะนะ อ่ะตีธรรมดาไปครับเด้งเลือดให้ตัวเองนะครับสำหรับหมาเฝ้าบ้านแมน1,800,000เลยนะครับผมรอบนี้เด็ก ulti ไปครับ ติดบทขยี้ไป เข้าสู่รอบที่3นะครับขอดู damage ของหน้ากากหวานอีกสักรอบแล้วจะกดข้ามนะครับ ตีไปครับผม หน้ากากหวาน ulti ไปขอเจ็บๆ1,800,000เหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวกดข้ามเลยแล้วกันนะ ทำ damage ไปได้23 ล้านนะครับในการตีเกริวกันซุปนะ ถามว่าเยอะไหมมันก็สำหรับพลังมันก็โอเคเลยนะครับ โอเคครับ ID นี้นะครับหมาเฝ้าบ้านแมนขายที่400 บาทนะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับหมาเฝ้าบ้านแมนใครสนใจนะครับติดต่อ ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับก็เป็นแบบ มี ID Line กับ Facebook นะครับผมที่อยู่ใต้ล่างคลิปกดตรงเกี่ยวกับนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ